เริ่มแล้วค่ะทุกคน เวลาสามทุ่มครึ่งนะคะ ประเทศเดนมาร์ก <laughs> ก่อนคืนวันคริสต์มาสอีฟ ป๊าป๊าเริ่มแล้ว ป๊าป๊ามีหน้าที่ทำของหวานนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่า ริสลามัง กำลังหั่น เอิ่ม ก้าน วานิลานะคะ เดี๋ยวแอนก็จะช่วยป๊าป๊า ทำ ปอกเปลือกมันฝรั่ง เด็กๆหลับแล้วถึงได้ มีเวลาทำ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำอะไรเยอะ ของขวัญเก็บไว้ข้างในห้องเก็บของนะคะทุกคน มืดหน่อย ยังไม่สามารถเอาไปวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสได้นะคะ เพราะว่าเด็กสองคนเขาเขาจะแกะ เขาไม่ยอมรอเขาไม่เข้าใจด้วย ซึ่งโดยวัยของเขา โน่นแหละพรุ่งนี้ ถึงจะได้เอาออกไปจัดวางใต้ต้นคริสต์มาส นั่งรอให้ป๊าเตรียมของอะไรเสร็จของเขานะคะ ที่จะทำ ของหวาน ลืมไปว่าเอาเอ่อพวก มันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย ไปไว้ที่เอ่อ ตรงห้องเก็บของหน้าบ้านนะคะ แล้วทีนี้มันเย็น แอนก็เลย อืม ให้ป๊าป๊าไปเอาให้ ดีกว่า ขี้เกียจออกไปมันหนาว
Behøver jeg jo ikke at lave nu, dem kan jeg lave i morgen.
อัน นี้เป็นข้าวนะคะ
Vi skal jo først i til sidst.
เนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ป๊าป๊ากำลังผสมน้ำตาลกับ เจ้าเอ่อ วานิลานะคะ
Ja, det skal mases ud.
อืม ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการต้มข้าวแล้วนะคะทุกคน ก็จะต้องคน คอย ไม่ให้น้ำลดนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำลดเมื่อไหร่ก็ ข้าวมันจะไหม้นะคะทุกคน ก็ต้องคนไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวมันจะแตกตัวนะคะ ไฟเราก็ไม่ได้ใช้ไฟร้อนไฟสูงนะคะ ใช้ไฟกลางๆ ก็จะคนไปเรื่อยๆ หาลูกใหญ่ๆปอกก่อน แล้วค่อยไล่ ระดับปอกลูกเล็กๆ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ป๊าป๊านี่ไม่ไม่รู้ว่า ตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจดูเกม <laughs> มากกว่าที่จะทำอาหารแล้ว เพราะมันต้องใช้เวลาไง นางต้องมีอะไรมาเป็นแรงกระตุ้นก่อน ปลอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็จะแพ็คใส่ถุงอย่างนี้ไว้นะคะ แอนกับสามีช่วยกันค่ะทุกคน ถึงได้เสร็จเร็ว แล้วเดี๋ยวก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แล้วก็เอาออกมาต้มพรุ่งนี้นะคะ เมื่อถึงเวลา ตู้เย็นก็ไม่ค่อยมีพื้นที่ละ เป็ด นี่อ๋ออีกถุง นี่แบ่งๆพื้นที่ ยังไม่ได้ซื้อเอ่อตู้แช่มาใหม่ อ่า ปิดประตู พักผ่อนได้ ถึงคืนวันคริสต์มาสอีฟแล้วทุกคน วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมนะคะ ที่ประเทศเดนมาร์กเขาก็จะฉลองก่อนประเทศอื่นคืนนึงนะคะ ประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปเขาจะฉลองวันที่ ยี่สิบห้า แต่ว่าเฉพาะที่ประเทศเดนมาร์กเนี่ยฉลองคืนวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวแอนจะทำการบั้งหนังหมูนะคะ เพื่อให้เปิดเนื้อข้างในเวลาเราอบอ่ะ มันจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะคะทุกคน เขาบั้งมาก่อนหน้าแล้วนะคะ เราก็แค่จะบั้งให้มันเข้าไปถึงเนื้อ
Skal du op og sove igen?
เอาหมูลงต้มนะคะ น้ำอุ่นๆ แล้วเดี๋ยวก็จะกลับด้านนะคะทุกคน
Tag den af igen.
ตอนนี้แอนก็จะอบเอ่อหมูอบแล้วนะคะทุกคน แอนใช้ air fry นะคะทุกคน จะลองดู สูตรใหม่ปรับปรุงทุกปี ก็จะโรยเกลือลงไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแอนจะเกลี่ยๆให้มันทั่วถึงอยู่นะคะ เสียบใบกะวานลงไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าในหม้ออบ air fry นะคะทุกคน
Vil du ikke have den her i stedet?
เดี๋ยวเราเอาเข้า air fry กันค่ะทุก คน
Hvorfor er du så vild med læder? Jeg tør ikke, for jeg er bange for, den sidder fast i din hals.
ใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
Det er elastik.
สามห้านาทีก่อน กำลังจะเอาเป็ดเข้าอบแล้วค่ะทุกคน เป็ดหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน สีสันสวยสดใสน่ารับประทานมาก เดี๋ยวจะเอาเข้าอบเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ปิดอบก่อน กำลังทำมันฝรั่งสีน้ำตาลนะคะทุกคน ส่วนประกอบก็จะเป็นน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะคะทุกคน กำลังจะเอาหมูอบออกมาดูนะคะ โอ้ ดูนี่สิทุกคน อือหือ ป้า ป้าสิเฮีย
Oh, den ser god ud.
เย้ น้ำตาลใกล้ละลายแล้วค่ะทุกคน แอนก็จะคนไปจนกว่าน้ำตาลมันจะละลายนะคะทุกคน ผสมเนยเข้าไปแล้วเรียบร้อย เท มันฝรั่งลงไปนะคะ ที่เหลือก็จะคนให้มันเป็นสีน้ำตาลทองนะคะทุกคน เสร็จแล้วครับ สีสวยมากเลย มาเปิดดูเป็ดกัน เป็ดก็เตือนแล้ว โอ้ ดูเป็ดดิทุกคน อือหือ ออกมาดูใกล้ๆก่อน ดูดิ เป็ดสีนวลมากอะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะ อบ กลับด้านอบนะคะ อีกครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ
Jeg plejer med kun den her på. Stop.
วินมาเหรอใช่ไหม
Ja.
อาหารเสร็จแล้วค่ะ ซอส
Hvad er der? Nej, nej.
มันฝรั่งสีน้ำตาล
Ja, jeg holder Mini.
เป็ด
Hvor er Emil?
แฮนซูโพเทเล็ต
Nå.
หมูอบ
Godt spørgsmål.
หมูอบ เด็กๆแกะของขวัญไปแล้วชุดหนึ่ง
I så være søde og lad være med at slå hinanden.
เพิ่งเอาของขวัญมาวางเพราะว่าเด็กๆไม่มีความอดทนที่จะรอ
Sæt sig ned, skat.
ถ้าวางไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันก็แกะหมดค่ะทุกคน
Kommer den her over.
กินข้าวแล้วนะ
Vil jeg ind? Vil du have et stykke and? Du kan godt finde
นู่นได้ของเล่นรถบังคับ
Farvel.
ข้าวปลาไม่กินแล้ว
Du har kød her også.
คนโตกำลังนั่งทานข้าวอยู่
Ej, det er en god sovs.
Ja.
Mm. Hey.
มิกกี้เป็นไรอะล
Står der Marius der?
ูก
Må jeg se?
Nej, det er Marius.
Farvel.
วุ่นวายเหลือเกินบ้านเรา
Farvel. Mm.
Ja.
Nej, hvad har du fået, Marius?
Hov! Hvad er det?
Far,
Øj!
ไม่เป็น
Batman!
เป็น
Batte, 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 Batman!
Hvad Mickey har fået?
I har fået en her.
เนี่ย
Ej!
Og Batman!
Er det Batman? Og hvad har du fået?
ก็เอาไป
Du har fået Superman!
Minna, gå væk. Her. Farvel. Ud.
Og en cowboy!
ได้ของเล่นสบายใจแล้ว
Åh nej. Skal jeg hjælpe med saks?
Ja.
Skal jeg bare hjælpe?
Ja.
Åh, har i hvert fald batterier med.
Åh, der er batteri.
Nej! Ja.
Ja. Det skal lige pakkes ud, ikke?
Og man kan skrue hjulene af og Ja, hjul. Hov.
Hvad er det for noget?
Hvor
Var det Buzz Lightyear?
Nej!
Ej, hvad? Har du fået Buzz Lightyear?
Nej, Marius. Min Marius. Jeg kan få den din.
Bundi.
Det er min Marius.
Min Marius.
Ja.
Ja, far er i gang med at pakke den ud for dig, ikke?
Far.
Hvordan fanden pakker så godt ud?
Er du glad, Marius?
Wow!
Far.
Så må du selv pakke resten, ikke? Så hiv her. Så hiv her.
Hvad så? Er det der? Ja.
Ej, hvor er du dygtig, Miki.
Og så er det der.
Sidste år.
เฮ้ย
Åh,
Øj, hvor er den fin.
oh, hvad var det?
Yeah.
Hvem var det?
Yeah.
Det er Megatron.
Megatron. Megatron.
Yeah.
Megatron.
<laughs> Yeah.
Ja. Har du...
Er det til Marius, det her?
Det ved jeg ikke, han tog den bare.
Ja.
Hej.
Var det til ham? Hvad står der Monster Jam?
Godt, vi ikke køber bare. <laughs>
Var det ikke den, du sagde, du var du, du, du i
Det var meget elegant.
Ja!
gang med at købe?
Hvad er det?
Noget L'Oréal. Hvad er det, mor?
Yeah.
Åh.
Yeah.
Det er
Oh.
Den lå,
mascara til til mig selv.
den lå pakket ind sammen med Megatron, kan jeg lige hilse at sige.
<laughs> Okay.
Ja, jeg skal lige give Miki ham med hans uh, Megatron her. Er du ved, oh, du er ved at pakke op? Skal jeg hjælpe dig?
Yeah.
Ja.
Kan jeg se den?
Fuck.
Hvor er den fin? Det kan være, der er sådan en knap, hvor man kan skrue over.
Det er ikke, der er... Ja, far hjælper.
Hvad er det til Der er også en, øh, sådan en knap hernede på.
Her.
Saks.
Tak, ja.
Uh, saks.
Tak. Den mor, der har pakket den ind, så har den fået kaffe, kan jeg godt se.
Uh, saks. Ben.
Den er made in China. Mm.
Mm. Seks. Mm.
Værsgo. Hvad er det?
Ingen der er made in Denmark.
Han kan ikke engang åbne paletten.
Spine.
Hvem er det?
Op i spine.
Er det Optimus Prime?
Ja.
Nej.
Nej!
Har du fået... Skal jeg åbne? Så kan I lege skurk og bandit, ikke? Eller hvad hedder det? God og skurk.
ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนเด็กๆแกะของขวัญแล้ว แม่ก็เริ่มง่วงแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วค่ะ ไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขา Merry Christmas นะคะ บ๊ายบาย
Det er.